ธิวาส จากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการอัตตัรติวเตอร์ สาระวิทยาศาสตร์ ดำเนินรายการโดยอาจารย์นูรฮายาตี บินบือซาค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณคุณผู้ฟังพบกับดิฉันนะคะ นางสาวนุชฮายาตีบินเบอร์ซาค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ ในรายการอัตตันติวเตอร์สาระวิทยาศาสตร์ค่ะ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีไปจนถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ กับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงอัตตันเรดิโอ วิทยุเพื่อการศึกษาของชาวนราธิวาสนะคะ ที่คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์ และทางไลฟ์ใน Facebook Page อัตตันเรดิโอค่ะ คุณผู้ฟังคะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของความนิยามของความว่าความสวยหล่อนะคะ ซึ่งความสวยหล่อณตอนนี้ก็คือมันมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ความสวยของแต่ละคน ความหล่อของแต่ละคนคือจะไม่เหมือนกันนะคะ นิยามความว่าสวยหล่อของคุณคืออะไรคะ ภาพที่คิดอยู่ในหัวนะคะ ของแต่ละคนอาจจะต่างกันออกไป แต่ถึงแม้เราจะพูดถึงความงามได้ออกมาอย่างปัจเจกแค่ไหนนะคะ ก็ตามนะคะ หรือมองว่าทุกคนล้วนมีความงามอยู่ในตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ก็ยังมีค่านิยมหรือมาตรฐานบางอย่างนะคะ กำหนดไว้นะคะ ให้เรามอง ให้เรามองมันนะคะ ไปในทางทิศเดียวกันอยู่ดี สำหรับวันนี้นะคะ จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เรื่องการคิดบวก การพอใจนะคะ ในความเป็นตัวของตัวเองนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ การมีคุณผู้ชมคะ การมีผิวขาวนะคะ ตาโต จมูก จมูกโด่ง หน้าใสค่ะ ปากเป็นกระจับค่ะ รัก รักแร้เนียนนะคะ ขาเรียวเล็กนะคะ ความงามในอุดมคติที่ถูกถ่ายทอดผ่านสื่อกระแสหลักนะคะ สื่อออนไลน์นะคะ และก็สื่อโฆษณาต่างๆ จนออกมาเป็นมาตรฐานความงามนะคะ Beauty Standard ที่สังคมยอมรับ แม้มาตรฐานนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะคะ ตามอายุสมัย ตาม ตามยุคสมัยนะคะ แต่ก็เป็นค่านิยมนะคะ ที่ถูกประกอบสร้างใหม่นะคะ อยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ โดยให้ความสำคัญกับความงามนะคะ เพียงมิติเดียว และมองข้ามความหลากหลายของมนุษย์นั่นเองค่ะ มาตรฐานความสวยงามนะคะ ถูกกำหนดขึ้นนะคะ ผ่านบริบทมากมายนะคะ ในสังคม ดังนั้นนะคะ จะเห็นได้จากสื่อโฆษณา โฆษณาที่นำ ที่ ที่ชี้นำให้ผู้คนคิดว่าจะต้องมีสีผิวแบบนั้น หุ่นแบบนี้นะคะ เพื่อนำ เพื่อนำไปสู่การบริโภคสินค้าของแบรนด์ตนเองค่ะ เวทีประกวดต่างๆนะคะ ที่ใช้รูปร่างหน้าตาเป็นเกณฑ์ ซึ่งเมื่อตัดสินนะคะ ผู้ชนะในตอนสุดท้ายก็ถือเป็นการเคาะสรุปว่าหน้าตาที่สวยหล่อควรจะเป็นแบบไหน และมาตรฐานนี้ก็ถูกสนับสนุนนะคะ มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เมื่อมีปัจจัยบางอย่างเข้ามา เอื้ออำนวยความสะดวกอย่างการเติบโตของอุตสาหกรรมความงามและก็ศัลยกรรมนะคะ รวมไปถึงกระแสในสื่อโซเชียลนะคะหรือ challenge ต่างๆนะคะที่ผู้คนสรรหามาเล่นนะคะ ก็ได้บิดให้ค่านิยมนี้เบี้ยวไปมากกว่าเดิมนะคะ เช่นการเอื้อมมือไปข้างหลังเพื่อแตะสะดือนะคะนะใครแตะถึงแสดงว่ามีเอวที่คอดสวยงามนะคะ หรือแข่งกันวางเหรียญบนไหล่ไหปลาร้านะคะ ใครวางได้เยอะแสดงว่ามีไหปลาร้าที่ลึกแล้วก็เด่นชัดค่ะอ่าซึ่งมามายาคติเขาเรียกมายาคตินะคะ ซึ่งมายาคตินี้เองนะคะ ได้สร้างเกณฑ์นะคะที่เหนือความเป็นจริงนะคะ จนสร้างความบอบช้ำนะคะ ทำลายนะคะ คุณค่าและความมั่นใจของคนยุคใหม่นะคะ หน้ามีสิวส่องกระจกแล้ว บางครั้งมีความรู้สึกว่าไม่ชอบตัวเอง เวลาไปทำงานแล้วเจอคนเยอะๆก็โดนทักตลอด เลยต้องสู้กับตัวเองนะคะ ใจตัวเองนะคะ และสายตาของสังคมนิดหนึ่งนะคะ ความคาดหวังสูงกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ เพราะมีอิทธิพลจากผู้ชายหล่อทั่วทุกมุมโลกนะคะ ยิ่งพอยุคสมัยเปลี่ยนไปนะคะ การดูแลตัวเองก็ไม่ได้มีความงามก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะผู้หญิงนะคะ ครีมเอยศัลยกรรมเอยนะคะ ผู้ชายหล่อในประเทศก็มีมากไปขึ้นไปอีกนะคะ เดินไปไหนมาไหนก็เจอแต่คนดูดีนะคะ ทำให้ผู้หญิงคาดหวังในตัวผู้ชายมากขึ้นนะคะ เลยคิดว่ามันเป็นการกดดันแบบทางอ้อมนะคะ การที่หลายคนเนี่ยบอบช้ำนะคะ จากมาตรฐานความสวยนะคะ อาจไม่ใช่แค่ความรู้สึกทุกข์ใจหรือความกดดันที่นำไปสู่ความพึงพอใจในตัวเองที่ต่ำนะคะ หากแต่มาตรฐานนั้นนะคะ ได้นำไปสู่สิทธิพิเศษบางอย่างในการใช้ชีวิตค่ะ หรืออ่าโอกาสในหน้าที่การงานที่ดีค่ะ ในหน้าที่การงานที่ดีกว่านะคะ ซึ่งการที่ไม่ถูกนับว่าอยู่ในเกณฑ์ความสวยหล่อที่สังคมกำหนดนะคะ โอกาสเหล่านั้นนะคะ ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ ด้วยความกดดันนะคะ การถูกปิดกั้นนะคะ ไม่ให้ได้รับโอกาส และก็หลายคนจึงพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งศัลยกรรมนะคะ เข้าคอร์สความงามนะคะ บริโภคอาหารเสริมนะคะ ออกกำลังกายอย่างหักโหมนะคะ อดมื้อกินมื้อนะคะ เพื่อให้ฟิตและกับมาตรฐานดังกล่าวนะคะ ซึ่งจำได้ว่าเคยฟังรายการรายการหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ฟังสัมภาษณ์ของคุณชื่ออะไรนะแจ็คหม่าค่ะ เขาได้บอกว่าเขาคือชาวจีนนะคะ ที่ตอนนี้ก็คือดังแล้วก็รวยมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นเจ้าของเพจอะไรนะอาลีบาบานะคะอ่า ซึ่งแจ็คหม่าได้เล่าประวัติของเขาว่ามีการมันจะมีการสมัครนะคะเป็นพนักงานสมมตินะจำไม่ได้ว่าประมาณกี่คนแต่จำได้ว่า อ่าสมมติว่าสิบคนซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นเขาค่ะ แต่ว่าคนที่ผ่านการสัมภาษณ์นะคะก็คือแค่เก้าคนส่วนเขาก็คือคนคนเดียวแล้วก็เป็นคนเดียวที่มาสมัครที่ไม่ผ่านเนื่องจากว่าอะไรเขาคัดค่ะเขาคัดอะไรอ่าแจ็คหม่าได้เล่าว่านะคะเป็นการอ่าคัดคนด้วยหน้าตาซึ่งเขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขาหน้าตาไม่ดีนะคะมันก็คือมันก็เป็นปมในใจแต่เขาเอาสิ่งก็คือประสบการณ์ที่เขาได้รับจากที่เขาได้สัมผัสมาทั้งชีวิตของเขานะคะแล้วก็สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จจนถึงตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะเห็นไหมคะความความสวยหล่อมันบางทีมันก็คือมาตรฐานที่ไม่เป็นจริงหรือเราเรียกว่ามายาคติเนี่ยมันทำให้หลายๆคนก็คือเกิดความไม่มั่นใจเกิดความเปรียบเทียบทั้งที่สวยหล่อของแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันค่ะนิยามนั้นนะคะอ่ะแล้วก็ข้ามไปอีกฟากหนึ่งของโลกนะคะอย่างทวีปยุโรปค่ะ ค่านิยมความสวยงามนะคะที่สังคมติดตั้งนะคะก็เป็นปัญหาที่สร้างความเจ็บปวดให้กับผู้คนเช่นเดียวกันนะคะ ในสหรัฐอเมริกาค่ะในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยผู้หญิงถูกคาดหวังว่าจะต้องผอมนะคะฟันสวยนะคะดูเป็นธรรมชาติค่ะโดยที่ผ่านการแต่งแต่งหน้ามาแล้วนะคะแต่งเหมือนไม่ได้ตั้งใจแต่งอ่ะก็มีนะคะช่วงนี้ก็คือเทรนก็เยอะนะคะแต่งเหมือนไม่ได้แต่งนะคะ แล้วก็ แต่ต้องยิ้มแย้มตลอดเวลาค่ะซึ่งผอมในนี้นะคะหมายถึงผอมแบบไม่มีกล้ามเนื้อค่ะแล้วใครก็ตามที่ขนาดตัวมากกว่ามากกว่าหกเวลาลองเสื้อผ้านะคะจะถูกตัดสินว่าเป็นคนอ้วนนะคะและการเป็นคนอ้วนในประเทศนี้นะคะถือเป็นเรื่องแย่ทั้งที่ประเทศอเมริกานั้นติดอันดับติดอันดับประชากรที่เป็นโรคอ้วนอันดับที่สิบสองนะคะด้วยเรื่องของภูมิอากาศแล้วก็อาหารการกินนะคะอ่ะแต่ว่าสุดท้ายก็หลายๆประเทศก็เป็นลักษณะนี้แม้กระทั่งประเทศไทยเราณตอนนี้อะไรคะดังที่สุดเรื่องอาหารการกินซึ่งประเทศไหนๆไม่ไม่ทราบนะคะแต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ย อาหารการกินคือที่สุดเลยยิ่งประเภทน้ำเดี๋ยวนี้ก็คือยิ่งฮิตชาดำชาเย็นชาเขียวชามะนาวซึ่งคุณครูแล้วก็เด็กเหมือนในเรียนตันเกียของเราก็เช่นเดียวกันในทุกๆวันในทุกๆเช้าก็จะมีการพกนะคะอ่าซึ่งมันเป็นน้ำตาลนะคะซึ่งได้เคยได้กล่าวในรายการนะคะอ่าก่อนหน้านี้ว่าเป็นเรื่องของอ่าอ่าแค่นะความความประสิทธิภาพของน้ำตาลนะคะได้ทำลายว่ามีประโยชน์ต่อเรานะคะอย่างไรนะคะอ่ะแล้วก็ใครที่มีข้อบกพร่องทางทันตกรรมนะคะหรือว่าฟันเนี่ยไม่สวยนะคะจะถูกมองว่าน่าเกลียดค่ะ แถมคุณยังต้องสวยอย่างธรรมชาตินะคะในที่นี้ก็คือแต่งหน้าเหมือนไม่ได้แต่งไม่ได้ตั้งใจแต่งนะคะนอกจากนี้เรายังถูกมองถูกบอกให้ยิ้มอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะส่วนผู้ชายค่ะจะถูกคาดหวังว่าจะต้องสูงค่ะมีกล้ามเนื้อค่ะไม่มีไขมันนะคะ มีขากรรไกรที่ดูแข็งแรงนะคะและผมหนานะคะโดยพวกเขาจะต้องดูนะคะแข็งแรงกำยำอยู่ตลอดเวลานะคะแต่งตัวดีนะคะและดูเป็นหัวหน้านะคะเป็นหัวหน้าครอบครัวได้นะคะแม้นี้จะเป็นจะเป็นปี สองพั ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ตามนะคะ พวกเขาก็ยังทันสมัยแล้วก็ตามเทรนด์อยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกับผู้หญิงเช่นเดียวกันค่ะ จนต่อมานะคะ เกิดกระแสค่ะ body positive นะคะ หน้า posi- positive นะคะ คือการภูมิใจในตนเองค่ะ ในร่างกายตัวเองค่ะ โดยมีรากฐานความคิดที่ว่ามนุษย์ความมนุษย์นะคะ ความมีน้ำใจนะคะ ในรูปแบบของตัวเองนะคะ มีความมั่นใจในรูปแบบตัวเอง แล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวทางสังคมที่พยายามนะคะ จะทักทายการนำเสนอความงามในอุดมคติ จนทำให้มนุษย์ซึ่งรู้สึกไม่ปลอดภัยกับรูปร่างของตัวเองนะคะ ซึ่งมาตรฐานความสวยนั้นอยู่สูงเกินไปเสมอค่ะ ต่อให้คุณคิดว่าคุณเอื้อมไปถึงจุดที่สังคมมองว่าสวย แต่วันหนึ่งก็มักจะเปลี่ยนไปได้อีกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อ่า เหมือน เหมือนกับเดินอยู่บนลู่วิ่งค่ะ ลู่วิ่งอยู่ดีๆ ไม่มีจุดสิ้นสุดค่ะ คุณจะต้องเปลี่ยนการแต่งหน้านะคะ เปลี่ยนการแต่งตัว เปลี่ยนทางผมไปเรื่อยๆนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็ต้องมีบั้นท้ายใหญ่ หน้าอกใหญ่ สะโพกหนานะคะ ขนตาเด้งอยู่ตลอดเวลา ห้ามมีพุงขนขานะคะ ขนแขนหรือขนใดๆก็ตามยกเว้นผมกับขนตานะคะ ดังนั้นนะคะ ใครนะคะ ใครเปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้ไปตามค่านิยมนะคะ ไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ หากการเปลี่ยนแปลงที่ว่าสร้างความมั่นใจในการใช้ชีวิตของตนเองนะคะ หรือว่าเป็นหนทางในการพัฒนาของตัวเองให้ดีมากขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าหวังว่าวันหนึ่งนะคะ สิ่งที่ไม่ตรงมาตรฐานหรือค่านิยมดังกล่าวนะคะ จะถูกทำให้กลายเป็นเรื่องปกติมากขึ้นนะคะ เพื่อ อ่า เพื่อที่ว่าความมั่นใจของใครหลายๆคนจะไม่ถูกทำลายลงนั่นเองค่ะ เพราะความสวยหล่อเป็นสุนทรียะนะคะ ที่ สุนทรียะ สุนทรียะที่ปัจเจกการกำหนดมาตรฐานค่ะ โดยเฉพาะมาตรฐานที่เกิดขึ้นจากการครอบงำของระบบทุนนิยมค่ะ หรือมาตรฐานภายใต้ครอบ อ่า กรอบอำนาจบางอย่างนะคะ อาจทำให้อัตลักษณ์ อ่า นะที่หลากหลายนะคะ หรือธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยถูกกดทับไว้นั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะ สำหรับรายการ Attar Radio ในช่วงแรกวันนี้นะคะ ก็ได้นำสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับการคิดบวกหรือความสวยหล่อของตัวเองนะคะ งั้นเรามาพักฟังเพลงสักครู่ แล้วก็กลับเข้าสู่ช่วงต่อไปของรายการค่ะเนื้อหานี้น่าจะไม่ทันเยอะ เอาเลยเอาเลย
เคยเคยเพลงแล้ว กินข้าวแล้วปะ ไม่กินข้าว
กินตอนภาควิชาแล้ว
อ๋อ
สร้างสรรค์และพัฒนา เกียรติกำจรงามกระจายทั่วโลกา คืออัตตารุกิยา อิสลามียา สถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ อัตตารุกิยา อิสลามียาก้าวหน้าสู่จุดหมายที่สวยงาม เชื่อมั่นในศาสตร์เคร่งครัดต่อวินัยใฝ่หาความรู้ Mari kita berdikari, membina generasi kemajuan, mengisi ruang keilmuan, mendidikan agama, menaburkan jasa, menyemai budi. Enam puluh satu tahun usia warga kita, bersatu usaha, bersaling berbakti. Ayo kita bersama memikul amanah suci demi Maha At-Tarqiyah Islamiyah. คืออัตตารุกิยา อิสลามียา สถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ อัตตารุกิยา อิสลามียาก้าวหน้าสู่จุดหมายที่สวยงาม Ayo kita bersama memikul amanah suci demi Maha At-Tarqiyah Islamiyah. At-Tarqiyah Islamiyah Muassasatun Ta'limiyatun Azimah. At-Tarqiyah Islamia Advancing towards our beautiful destination.
จบแล้ว
คืออัตตากิยา อิสลามียาสถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่อัตตากิยา อิสลามียาก้าวหน้าสู่จุดหมาย อิสลามียาสถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่อัตตากิยา อิสลามียาก้าวหน้าสู่จุดหมายที่สวยงาม ฝึกฝนตนให้เป็นคนดี ร่วมน้อมสามัคคี เรียนดี งดงามด้วยจรรยา
คุณผู้ฟังค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการอัตตันติวเตอร์สาระวิทยาศาสตร์นะคะกับดิฉันนางสาวนุรฮายาตีบินเบอร์ซาค่ะ สำหรับช่วงที่สองของวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาพูดอ่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ฟังนะคะทุกคนไปรู้จักกับคำว่ากับ อ่า คำ คนไปรู้จักกับเรื่องน่าสนใจนะคะนั่นก็คือดื่มน้ำเปล่าเยอะๆแล้วจะผอมจริงหรือไม่นะคะการดื่มน้ำเปล่าเยอะๆเนี่ยแล้วจะผอมจริงหรือไม่จะเป็นหรือจะเป็นความเชื่อนะคะแล้วจะเป็นความเชื่อนะคะเหมือนความเชื่ออื่นๆเช่นนะคะน้ำมะนาวตอนเช้าดื่มน้ำมะนาวตอนเช้าจะลดพุงนะคะการหายใจฆ่าเชื้อในร่างกายนะคะยืนดูจอทีวีใกล้ๆนะคะทำให้สายตาสั้นหรืออีกหลายๆเรื่องนะคะที่เราเชื่อมาตั้งแต่เด็กนะคะแต่เชื่อแล้วมันจริงหรือแค่เคยได้ยินนะคะวันนี้เราจะใช้วิทยาศาสตร์มาส่องให้มาส่องไฟให้ความจริงกันนะคะอ่ะความเชื่อนะคะระหว่างความเชื่อและก็ความจริงนะคะความต่างที่ต้องรู้ค่ะก่อนอื่นเลยเราต้องแยกให้ออกกันนะคะว่าความเชื่อเนี่ยกับข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์นะคะมันต่างกันอย่างไรนะคะความจริงหรือ belief นะคะคือสิ่งที่เรายึดถือไว้ในใจค่ะอาจได้มาจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะสิ่งที่สังคมบอกต่อหรือวัฒนธรรมก็ได้นะคะ ส่วนข้อเท็จจริงจากทางวิทยาศาสตร์นะคะนะคะ อ่า scientific นะคะ นะคะคือสิ่งที่ผ่านการพิสูจน์นะคะทดสอบทดลองนะคะจนมีหลักฐานรองรับว่าชัดเจนนะคะและซ้ำได้โดยผู้อื่นนะคะตัวอย่างง่ายๆค่ะน้ำเปล่าทำให้ผอมเป็นความเชื่อนะคะแต่ถ้าเราจะบอกว่ามันจริงต้องมีหลักฐานเช่นงานวิจัยที่ผ่านการทดสอบแล้วว่าดื่มน้ำเปล่าทำให้ร่างกายเนี่ยเผาผลาญไขมันได้มากนะคะโดยไม่มีโดยไม่มีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ในปีการศึกษานะคะในปีในปีการศึกษาในปี สองพันสาม ค่ะโดย Bushman นะคะแล้วก็คณะนะคะ John F Job of Clinical นะคะ Endo อ่า Endocrinology นะคะ Logy and Metabolism นะคะ พบว่านะคะ การดื่มน้ำเย็นนะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตรเนี่ย สามารถเพิ่มการเผาผลาญพลังงานได้มากถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในช่วง หกสิบ นาทีหลังดื่มนะคะ ซึ่งฟังดูน่าสนใจใช่ไหมคะ แต่เมื่อคำนวณออกมาแล้วนะคะ เท่ากับการเผาผลาญได้เพิ่มขึ้นเพียง ยี่สิบสาม กิโลต่อแคลอรี่นะคะ ต่อแก้วนะคะ เท่าเทียบเท่ากับการดื่มเดินนะคะ ไม่เท่าไม่ถึง ห้า นาที นั่นหมายความว่านะคะ แม้น้ำน่ะจะช่วยเรื่องของการเผาผลาญนะคะ แต่ไม่ได้มากพอนะคะ ที่จะทำให้น้ำหนักเราเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญนั่นเองค่ะ ประเด็นใหญ่วันนี้นะคะ ดื่มน้ำแล้วผอมจริงไหมนะคะ เอาล่ะ เรามาวิเคราะห์นะคะ ความเชื่อนี้กันค่ะ หลายคนบอกว่าให้ดื่มน้ำวันละ แปด แก้วค่ะ และจะดีต่อสุขภาพ แถมบางคนนะคะ ยังเชื่อว่าแค่ดื่มน้ำเปล่าก็ทำให้น้ำหนักลดลงได้ โดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ซึ่งความจริงก็คือน้ำเปล่าไม่มีพลังงานค่ะ น้ำเปล่านะคะ มีพลังงานแค่ง่ายๆเลยก็คือศูนย์แคลอรี่ก็คือศูนย์ค่ะ ถ้าดื่มน้ำเปล่านะคะ ก่อนมื้ออาหารนะคะ อาจช่วยให้รู้สึกอิ่มขึ้นกินอาหารน้อยลงนั่นเองนะคะ บางงานวิจัยพบว่าการดื่มน้ำเย็นนะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตร ห้าร้อย มิลลิลิตรเนี่ย อาจเพิ่มการเผาผลาญนะคะ พลังงานเล็กน้อยนะคะ ร่างกายใช้พลังงานปรับอุณหภูมิค่ะ แต่น้ำเปล่าไม่ได้ไปสลายไขมันนะ อ่า หรือทำให้น้ำหนักลดลงโดยตรงนะคะ ไม่มีหลักฐานชัดเจนค่ะว่าการดื่มน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียวจะทำให้ผอมลง โดยไม่เปลี่ยนพฤติกรรมอื่นเลยนะคะ งานวิจัยจาก Davy et al. นะคะ สองพันแปด นะคะ Obesity นะคะ พบว่ากลุ่มทดลองที่ดื่มน้ำนะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตรเนี่ย ก่อนอาหารเนี่ย สามารถลดปริมาณพลังงานที่บริโภคให้ในมื้ออาหารลดลงนั้นได้เฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ แสดงว่าน้ำอาจช่วยสร้างความรู้สึกอิ่มในระยะสั้นนะคะ และมีการส่วนช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักค่ะ อ่า แต่ยังไม่มีหลักฐานนะคะ ยืนยันว่าเพียงการดื่มน้ำเนี่ยก่อนมื้ออาหารเนี่ยอย่างเดียวจะทำให้น้ำหนักเราลดลงในระยะยาวนะคะ โดยไม่มีการควบคุมอาหารหรือออกกำลังกายร่วมด้วยนะคะ แล้วทำไมคนถึงเชื่อแบบนั้นนะคะ หนึ่งเลยค่ะ เพราะคนรอบตัวพูดบ่อยกัน พูดบ่อยเกินนะคะ สอง เพราะดื่มน้ำเปล่าแล้วรู้สึกดีค่ะ สุขภาพดีขึ้นจึงโยงว่าเป็นเหตุผลที่ผอมจริง สาม ค่ะ เพราะในโซเชียลมีเดียมีผู้คนนะคะ แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ โดยไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มารองรับเลยค่ะ จิตวิทยาของความเชื่อนะคะ มักเริ่มจากความรู้สึกว่าสิ่งนี้ดีต่อตัวเรา แล้วเราเอามันไปเชื่อมโยงโดยไม่ถามว่าจริงไหมนะคะ วิทยาศาสตร์อธิบายสามารถอธิบายได้นะคะว่าเป็นยังไงนะคะ นักวิทยาศาสตร์ใช้วิธีที่เรียกว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีขั้นตอนนะคะ เป็นยังไงขั้นตอนก็คือทั้งหมด ห้า ขั้นตอนใช่ไหมคะ ขั้นตอน ของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเบื้องต้นเลย อันแรกเลย การตั้งคำถามค่ะ การตั้งคำถามคือแบบไหนล่ะ น้ำเปล่าทำให้ผอมไหมอ่าสองค่ะ สมมติฐานค่ะ ถ้าดื่มน้ำเปล่านะคะ ถ้าดื่มน้ำเปล่าก่อนกินอาหารจะกินข้าวได้น้อยลงไหมนะคะสามค่ะ เป็นการทดลองละนะคะ การทดลองก็คือควบคุมปัจจัยอื่น เช่น ปริมาณอาหาร การออกกำลังกายค่ะสี่ค่ะ คือการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จากที่เราทดลองไปทั้งหมด และสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ สรุปผลค่ะ เป็นยังไง ก็คือเช่น น้ำเปล่าช่วยให้กินน้อยลง แต่ไม่ทำให้ผอม ถ้ายังกินอย่างอื่นหรือว่ากินเกินนะคะ เกินที่ร่างกายเราต้องการอ้วนแน่นอนค่ะ แล้วความเชื่ออื่นล่ะคะ จริงไหมหนึ่งค่ะ ดื่มน้ำมะนาวตอนเช้าช่วยลดพุงค่ะ ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่บอกว่ามะนาวละลายไขมันนะคะ และน้ำมะนาวไม่สามารถละลายไขมันได้ค่ะ แต่น้ำมะนาวอาจช่วยให้ระบาระบบย่อยอาหารดีขึ้นนะคะ และช่วยให้ร่างกายสดชื่นค่ะสองนะคะ ดื่มน้ำร้อนฆ่าไวรัสในคอ ผิดค่ะ ไวรัสตายไม่ตายนะคะ ไวรัสไม่ได้ตายจากการดื่มน้ำร้อนนะคะ ไวรัสต้องถูกทำลายโดยภูมิคุ้มกันในร่างกายไม่ใช่น้ำอุ่นค่ะ ซึ่งไวรัสกับเชื้อโรคต่างกันนะคะ อ่า เชื้อโรคบางตัวแพ้ความร้อนของแสงแดดค่ะ อาจจะตาย แต่ถ้าเป็นไวรัสไม่ได้นะคะ อ่า ยื อ่า ข้อสามค่ะ ยืนดูจอทีวีใกล้ๆแล้วทำให้สายตาสั้นนะคะ ยังไม่มีหลักฐานยืนยันค่ะ ว่าระยะห่างมีผลโดยตรง แต่ถ้ามองจอนานๆนะคะ โดยไม่พักสายตาอาจทำให้เกิดอาการล้าค่ะ ศูนย์สุขภาพเสริมของสหรัฐนะคะ ระบุว่าแนวคิดเรื่องของการล้างพิษด้วยน้ำเนี่ยไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับนะคะ ว่าช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายได้อย่างที่กล่าวอ้างนะคะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยมีตับไตนะคะ และลำไส้นะคะ เป็นระบบกำจัดของเสียที่มีประสิทธิภาพโดยธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ นอกจากนี้สมาคมโภชนาการนะคะ แห่งอังกฤษนะคะ ก็ได้จัดจัดให้นะคะ จัดให้ ดีท็อกซ์ นะคะ การ ดีท็อกซ์ น่ะติดอันดับเทรนด์สุขภาพของหลอกลวงหลอกลวงนะคะ เพราะไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนนะคะ และบางวิธีอาจเป็นอันตรายต่อร่างกายด้วยซ้ำค่ะ วิทยาศาสตร์ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะคะ แต่เป็นคำถามที่ดีนะคะ วิทยาศาสตร์เนี่ยไม่เคยบอกว่าทุกอย่างรู้หมดแล้ว แต่สิ่งที่วิทยาศาสตร์ทำได้ก็คือตั้งคำถามค่ะ ตรวจสอบหาคำตอบจากหลักฐานไม่ใช่แค่ว่าคำพูดหรือประสบการณ์ค่ะ เพราะโลกใบนี้นะคะ มีเรื่องให้สงสัยอีกมากนะคะ เชื่อได้นะคะ แต่ต้องมีวิธีตรวจสอบว่าจริงไหม ถูกต้องไหม เชื่อได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเชื่อถูกไหมนะคะ ฝากถึงคุณผู้ฟังนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย การดื่มน้ำมากเกินไปนะคะ ก็มีโทษเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนคนที่เป็นโรคไต โรค อ่า ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะคะ บางครั้งการดื่มน้ำต้องมีจำกัด แต่สำหรับคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ การดื่มน้ำวันละแปดแก้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อ่า แล้วก็ช่วยเรื่องของการให้ทำให้ผิวเราเนี่ยเปล่งปลั่งขึ้น เพราะว่าอิ่มน้ำนั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็นอกจากนี้นะคะ โดยเฉพาะในกรณีที่ดื่มน้ำเร็วเกินไปนะ ภายในระยะเวลาอันสั้นนะคะ อาจเสี่ยงภาวะที่เราเรียกว่า ไฮโปเนทรีเมียนะคะ หรือภาวะโซเดียมในเลือดต่ำนะ ซึ่งอาจร้ายแรงนะคะ ถึงขั้นหมดสติหรือเสียชีวิตได้นะคะ ดังนั้นนะคะ แนะนำให้ดื่มน้ำในปริมาณที่พอดี เช่น วันละ หกถึงแปด แก้ว หรือดื่มน้ำตามความกระหายนะคะ และสังเกตปัสสาวะให้มีสีใสหรือเหลืองอ่อนนะคะ สรุปนะคะ วิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาให้ขัดกับความเชื่อของใครนะคะ แต่มีไว้ช่วยให้เราเนี่ยเลือกเชื่อนะคะ อย่างมีสติและเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ได้ค่ะ การดื่มน้ำเปล่ายังดีต่อสุขภาพค่ะ พอ อ่า อยู่ดีค่ะ แต่ถ้าอยากลดน้ำหนักเนี่ยก็ต้องควบคุมอาหารนะคะ ออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้พอด้วยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะ เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วนะคะ เราจะกลับเข้ามาเจอกันใหม่ในช่วงเวลาสบายๆแบบนี้นะคะ โดยมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ มาฝากคุณผู้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อัตตันติวเตอร์นะคะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงอ่ะ สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาของชาวนราธิวาสที่คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวนุรฮายาตี บินเบียซา จากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ ขอขอบคุณผู้อำนวยการนะคะ สถานีวิทยุนะคะ ผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการนะคะ อาจารย์ไพศาลตอยิบนะคะ ที่เอื้อเฟื้อและสนับสนุนรายการมาด้วยดีตลอดนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ควบคุมเสียงที่น่ารักของเรานะคะ ที่หาบทเพลงเพราะๆมาให้เราฟังค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาทุกทุกท่านด้วยคำว่า วิทยาศาสตร์ไม่ใช่แค่ในห้องแลบนะคะ แต่คือสิ่งที่ช่วยให้เราเนี่ยคิดก่อนเชื่อได้ทุกวันค่ะ สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ